สวัสดีครับผมพี่น้อง แฟนเพจชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสติกับช่อง YouTube ชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผม พาแม่เฒ่ามา ถอนเฉียวพี่น้อง แม่เฒ่ากับซ้ำแม่เนาะครับเนาะพาเพิ่นมาถอนเฉียวนะครับบอกง่ายๆกับมาจัดลงสีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ถือโอกาส มันอยู่ข้างสวนสาธารณะชุมแพนะครับ ได้ถือโอกาสให้อาหารปลาเฮ็ดบุญไปพร้อมเลยครับผมเฮ็ดบุญในบ้านเสร็จ เฮาก็เฮ็ดบุญนอกบ้านต่อเนาะพี่น้องเนาะ กับพระในบ้านนะครับ ลูกชายหลาไปโรงเรียนพี่น้อง ก็ มากับแม่บ้านกับเฒ่าแม่เนาะครับเนาะ อันนี้ชุมแพเด้อพี่น้องเนาะในตัวชุมแพครับสวนสาธารณะนะครับ แล้วสิมีเอ่อขายอาหารปลาเนาะ ขายอาหารปลาอันเสือแดงๆกันนั่นนะครับในบ้านนะครับ เบิ่งปลาเด้อพี่น้องผมให้เหยื่อปลาเบิ่งดู ปลาหลายดีครับปลาดุกปลาตะเพียนเนาะครับเนาะหลายเป็นหลายครับ
ปลานะ
แต่ว่าผมว่าก็สิมีคนมาลักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เหยื่อปลาหลายครับปลาหลายเป็นหลายครับเป็นแสนตัวแล้วผมว่านี่ ปลาดุกก็หลายครับปลาตะเพียนส่วนมากสิเป็นปลาดุกกับปลาตะเพียนนะพี่น้อง พวกปลาสวายปลาหยังบ่มีดอกครับบ่มีบ่เห็นนะครับมีแต่ปลาดุกกับปลาตะเพียนครับปลานิลก็บ่มีครับ
หลายคักหลายคักหลายปลา
อันนั้นก็สั่งตำกล้วยมากินนะครับอันพ่อแม่ครับอันแม่บ้านสิมาถอนเฉียวก็กินตำกล้วยก่อนพี่น้อง บริเวณในนี่นะครับสระน้ำเนาะหนองน้ำสวนสาธารณะชุมแพครับผม เบิ่งดูพี่น้องปลาโอ้ถ้าแม่น คนมาลักก็สิลักง่ายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะมันหลายโพดนะครับเบิ่งให้เหยื่อปลาครับ
ถ้าบ่ทันเขาดอกมัน
โอ้
พุ่นน่ะเพิ่นสาดลงไปเบิ่งดู
ยพุ่นน่ะเบิ่งบาดเอ้าโอ้
ไอ้แค่ละลายหลาย
โอ้พุ่นน่ะครับ
โอ้พุ่นน่ะ
มันขึ้นมาพุ่นน่ะ หลายอุบาทอุปโลครับ มันก็ออกแม่แพร่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ
ใหญ่นั่นอ้าปากอะอัก ซื้อบ่ทันเขามันโดด
ขนมปังก้อนเดียวพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ อือพุ่นน่ะ
เอาเป็นหยังล่ะซ่อนอิหยังไปอยู่นำหุ่น
เอ้าซ่อนเพิ่น
คิดว่าสาดไปน้ำมันซ่อน
อ้าวซ่อนมันเสีย
อันนี้ถ้าถ้าเวลานะครับหมอนัด หมอนัดสี่โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมานี่แหละครับมา
ปล่อยรถครับบ่หยัง
ให้อาหารปลาเฮ็ดบุญไปในโตนะครับ บัดแลงมาเด้อครับบัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลานบ่สบายครับพาหลานมาหาหมออยู่สีชมพูอีกเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีไผอยากเจ็บอยากไข้เนาะครับเนาะตั้งแต่ได้รถคันนี้มาได้เฮ็ดบุญตลอดพี่น้อง ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเนาะ บ่คิดหยังหลายถือว่าเฮ็ดบุญไปนะครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องหมอ หมอเพิ่นเก่งหมอเพิ่นดีนะครับรถหลายคนหลายครับมาตั้งแต่สี่โมงเด้พี่น้องมาเอาคิวไว้นะครับ แล้วก็รถผมนะรถคันนี้เนี่ยถือว่าได้บุญหลายครับ เส้นเส้นทางเส้นไปอ่าจากชุมแพไปหนองบัวลำภูนะครับ ที่เป็นเรื่อง นายแพทย์วีรพงศ์นะครับดีอีหลีครับ ดีจน ดีจนเต็มซุมื้อนะครับเต็มซุมื้อ ติดถนนกลางกลางอำเภอสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อเส้นนี้นะครับ ถ้าเรามาจากชุมแพร้านเพิ่นสิอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะพี่น้องเนาะคลินิกสิอยู่ฝั่งซ้ายนะครับร้านบ่สำบาย อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับบัดนี้ฮอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็ลุยงานแล้วครับเก็บของบัดนี้ เก็บของเจ้าของพร้อมแล้วครับ กายพร้อมใจพร้อมสู้งานครับผม เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสู้แล้วครับเป็นหนี้เพิ่นแล้วเราก็ต้องสู้แล้ว เก็บของกันนี่แหละครับพวกเตาแก๊สนี่นะครับ เราซื้อสุขาบแล้วมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะเตาแก๊สแหน่พวก เครื่องครัวแหน่ครับ แต่ว่าสิเอาไปหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ารถใหม่เรายังบ่รู้นะครับว่าหม้องเก็บมันมีน้อยมีหลายก็เอาไปเพราะ เพราะนี่ก่อนนะครับถ้ามันมีหม้องไว้หลายเราก็ถ้าได้มาบ้านค่อยมาขนขึ้นไปใหม่พี่น้อง แต่ว่าเครื่องครัวอยู่บ้านผมสิหลายครับเวลาแต่ก่อนไปเฮ็ด ก่อสร้างนำป้าเนาะ หลายครับเครื่องครัวหลายต่อหลาย ตู้เย็นน้อยอยู่บ้านนี่ว่ามัน สามเครื่องสี่เครื่องพู้นครับ ขาดบ่ได้ละกระติกน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปนำรถเนาะครับเนาะ กระติกน้ำบ่ได้ซื้อน้ำแข็งใส่กินนะครับ ในบ้านก็อยากเก็บช่วยอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องเก็บเองนะครับมันค่อยสิถูกใจเจ้าของ เก็บเครื่องครัวแล้วแล้วก็จะสิพุ่นละพี่น้องบัดนี้เก็บเสื้อผ้าใส่กะลังแล้วก็เตรียมตัวแล้วครับมื้อเช้าเดินทางแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนัดสามโมงเช้านะครับ
เก็บข้าวของครับ เตรียมตัวเตรียมตัว นะจ๊ะนะจ๊ะ อ๋อเออ
เก็บเสื้อผ้ากันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับเด้อฝาก
เออ
ฝากแหน่เด้อครับเด้อ
จะมาใส่ตู้ไปดิ
ว่ามีใจลังไว้ ว่ามีซักแล้ว
เอาไม่อยากสุด <laughs> อยากจะสุดรอบเลยบนต่างนะ
ไอ้บ่ได้เสียค่า
พอแล้วพอแล้ว
นะ
กับพี่ว่าพับเสื้อผ้าไปพอเลย ฟิว พับเสื้อผ้าให้พ่อดู
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อเพื่อ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มันบ่ได้ใส่เลยใส่กับซักเขาบ่ได้ใส่
แต่ว่าจั่งใดก็ฮอด
ธรรมดาเขาซักเขาใส่มีโอกาสเขาก็ซัก
ฮอดฮอดไสแล้วล่ะพี่น้องเขาเอิ้นหยังพันซับบ่ครับพันซับผมสิมีรางวัลให้อยู่เนาะคือจั่งเว้าไว้แหละครับผม พันซับผมจะแจกนาฬิกาหนึ่งเรือนนะครับผู้ใดคอมเมนต์เป็นผู้แรกผู้นั้นล่ะสิได้เด้อพี่น้องเด้อ เสื้อผ้าก็คือกันครับก็ต้องเก็บเองครับผมแม่บ้านสิเก็บให้ก็มันบ่ถูกใจนะครับต้องเฮ็ดเอง ผมนี่สิเป็น คนเจ้าระเบียบนิดนึงนะครับเฮ็ดหยังมันต้อง ต้องจับเองนะครับมันค่อยถูกใจ บ่แม่นว่าเมียบ่เฮ็ดให้เดะครับเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าบ่ให้เขาเฮ็ดเนาะ
บ่เอาบ่เอา เอาไปหยังหาบ่แม่นหยัง
เป็นเราก็แม่เราก็หมายถึงว่ามาใส่ตาเดียว
บังกล้องบังกล้อง บังกล้องกู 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 อา มันหนาวมันหนาว เอาละเอามาไหนหรอกลูก เอาไปตั้งที่บ้านที่พื้นนึงเดี๋ยวให้สองพื้นเดี๋ยวพ่อแล้ว
ไปทางกับพุ่นนะครับเชียงยืนเชียงยืนครับผม สิได้รถคันใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นครับ ถ้าปืนขย่างว่ามีบ่เห็นเนี่ย อืม ขายาวๆขายาวๆ
สิหาเด้อไปฝึกใหม่ เป็นอยู่นี่ เป็นนั่นน่ะเป็นเป็นปีปีปีละไร เป็นแต่ตอนเรียนอะไร
เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมพี่น้องสวัสดีครับ